ก็ขนาดความตายยังไม่กลัว แล้วไปกลัวอะไรกับแค่เป็นหนี้
มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
ในวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฝันร้ายที่เป็นฝันรวมของคนไทยทั้งประเทศ คนไทยยังลืมไม่ลง เวลานั้นภาคธุรกิจและสถาบันการเงินที่ก่อหนี้ไว้กับต่างประเทศ มีภาระหนี้เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว ไฟแนนซ์และธนาคารพาณิชย์ล้ม คนตกงาน นักธุรกิจล้มละลาย มีคนฆ่าตัวตายกันแทบทุกวัน อยู่ที่ว่าใครจะเข้มแข็งอดทน ยืนหยัดต่อสู้ได้ดีกว่ากัน มีนักธุรกิจใหญ่คนหนึ่ง เจอวิกฤตครั้งนั้น เงินทรัพย์สินที่มีอยู่หายไปเป็นพันล้าน ย้ำนะครับว่าพันล้านไม่ใช่พันบาท คงไม่ต้องสาธยายว่ามันทุกข์ขนาดไหน โธ่ขนาดเราเราเงินหายไปพันบาทยังแทบจะเอาขาขึ้นก่ายหน้าผาก นี่ต้องพันล้าน ข่าวคนฆ่าตัวตายมีให้เห็นทุกวัน ยุคนั้นข่าวที่เห็นบนหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็ทางโทรทัศน์ที่เห็นมากที่สุดก็คือคนโดดตึกตาย ส่วนมากก็จะเป็นนักธุรกิจใหญ่ๆ นักธุรกิจคนที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็เช่นกัน เขาไม่เป็นอันกินอันนอน ไม่พูดไม่จา ไม่ออกไปพบหน้าผู้คน ปล่อยผมเผ้ายาวหนวดเคราลุงรัง คนในบ้านแม้กระทั่งเมียแล้วก็ลูกที่รักเคยพูดคุยเล่นหัวกัน เขาก็ไม่สุงสิงด้วย ไม่ติดต่อกับใคร ไม่รับโทรศัพท์จากใคร ข่าวคนฆ่าตัวตายบางคนที่เป็นเพื่อนฝูงของเขาที่ยอมแพ้ลาจากโลกไป มันเข้าไปกระตุ้นความคิดของเขาให้คิดยอมแพ้ แล้วเขาก็เคยเปรยให้คนใกล้ชิดฟังถึงการฆ่าตัวตาย เพราะหาทางออกไม่ได้ ลูกเมียก็พากันวิตกแล้วก็จับตาดู กลัวผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจะคิดสั้นด่วนตัดสินใจ ภรรยาโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเพื่อนสนิทของเขา และก็เล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมอันน่าเป็นห่วงของสามี วันหนึ่งเพื่อนรักเพื่อนสนิทคนหนึ่งก็เลยบุกบั่นไปหาถึงบ้าน นักธุรกิจผู้นี้ต้อนรับแขกเหมือนคนสังกตาย ไร้จิตวิญญาณ มิใหญ่ที่เพื่อนรักจะปลุกจะปลอบจะพูดให้ฟังว่า ตัวเขาเองก็ไม่ต่างอะไรกัน เพราะตกอยู่ในสภาพเดียวกัน คือล้มละลาย แต่จะปลอบยังไงก็ไม่ทำให้เขาคลายทุกข์ลงได้ สุดท้ายเพื่อนรักผู้มาเยือนก็เลยถามตรงๆว่า ได้ข่าวว่าแกคิดฆ่าตัวตาย เขาไม่พูดได้แต่พยักหน้ารับ เพื่อนก็เลยถามอีกว่า ตายมันไม่ยากหรอก แต่แกคิดไหมว่าเมื่อตัวเองตายแล้วปัญหามันหมดไปไหม ก็ไม่หมด แล้วปัญหามันตกอยู่กับใคร กับลูกกับเมียที่แกรักนักรักหนาใช่ไหมล่ะ เพื่อนก็นั่งคิดไม่พูด นิ่งไปพักหนึ่งเพื่อนรักผู้มาเยือนก็ถามอีกว่า แล้วแกรู้ไหมว่าตายแล้วจะได้เกิดไหม ไปเกิดเป็นอะไร เขาก็ส่ายหัวไม่ตอบ เพื่อนรักถามอีก เมื่อก่อนเนี่ยนะตอนที่แกเจ็บแกป่วยแกก็ไปหาหมอเพราะกลัวตายใช่ไหม เขาก็ยังไม่พูดแค่พยักหน้ารับแบบเหนื่อยๆ คราวนี้เพื่อนถามต่อว่า แล้วตอนนี้ไม่กลัวตายเหรอ เขาหลุดคำพูดออกมาเป็นคำแรกของการสนทนาอย่างหนักแน่นก็คือไม่กลัว เพื่อนรักจ้องตาเขม็งนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วก็ยิงคำถามว่า ก็ขนาดความตายยังไม่กลัวแล้วไปกลัวอะไรกับแค่เป็นหนี้ พูดจบก็ลากลับ คำของเพื่อนดังก้องอยู่ในหูตลอดเวลา ก็ขนาดความตายยังไม่กลัวแล้วกลัวอะไรกับอีแค่เป็นหนี้ ก็ขนาดความตายยังไม่กลัว แล้วไปกลัวอะไรกับแค่เป็นหนี้ ก็ขนาดความตายยังไม่กลัว แล้วไปกลัวอะไรกับแค่เป็นหนี้ วันรุ่งขึ้น นักธุรกิจผู้ล้มละลายผู้นี้ตื่นขึ้น โกนหนวดโกนเคราไปตัดผมแต่งตัวสะอาดเรียบร้อย พูดคุยกับลูกกับเมีย ยิ้มแย้มแจ่มใสแม้กระทั่งกับคนใช้และคนขับรถ หลังจากวันนั้นเขาเริ่มก้าวใหม่ จัดการเจรจาประนอมหนี้ค่อยๆจัดการกับซากปรักหักพังของธุรกิจของเขาอย่างมุ่งมั่น แล้วในที่สุดเขาก็ยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างเต็มภาคภูมิกับความมั่นคงของธุรกิจและชีวิตของครอบครัวที่กลับคืนมา แค่พลิกมุมคิดชีวิตก็เปลี่ยน